ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หมู่ที่ เก้า บ้านดอนใหญ่ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ข้อมูลบุคลากรและนักเรียน ผู้บริหารหนึ่งคน ครูผู้สอนสี่คน พนักงานราชการหนึ่งคน ครูอัตราจ้างหนึ่งคน เจ้าหน้าที่อื่นๆสองคน จำนวนนักเรียน นักเรียนชาย สิบห้าคน นักเรียนหญิง ยี่สิบเอ็ด คน รวม สามสิบหก คน การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบองค์ประกอบ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดคล้องร้อยรัดกับหลักสูตรปฐมวัย สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีการปรับปรุงหลักสูตรตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้ใช้หลักสูตร ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรมีโครงสร้างเวลาเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ระบุเวลาเรียนพื้นฐานและเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำแนกแต่ละชั้นปีอย่างชัดเจน มีการกำหนดหน่วย เวลาเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดปีการศึกษา สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียน โรงเรียนมีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลพร้อมใช้ เช่น ข้อมูลด้านผลสัมฤทธิ์ ข้อมูลด้านสุขภาพ เป็นต้น มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ บันทึกหลังสอน และใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ หลากหลาย การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย โรงเรียนจัดทำข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้เป็นรายบุคคล ทุกชั้นเรียน นำข้อมูลเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และจัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย โดยสอนเสริมพร้อมทั้งนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มาใช้การสอนเสริมในการอ่านการเขียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนจัดกลุ่มคุณภาพนักเรียน เป็นกลุ่มนักเรียนเก่ง กลาง อ่อน และกำหนดค่าเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ที่เหมาะสม มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โรงเรียนใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในการสอนซ่อม สอนเสริม คือสื่อสเต็มศึกษา สื่อคอมพิวเตอร์ การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน ทุกระดับตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายที่เหมาะสมเป็นไปได้ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานปฐมวัย ระยะเวลา สาม ปี คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และเสนอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งตามกำหนด การจัดการเรียนการสอน Active Learning ครูมีการเตรียมการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ นำข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดหาจัดทำสื่อเทคโนโลยี เอกสารเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิด วิเคราะห์ วิจารณ์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมให้เหมาะสมเป็นไปตามวัตถุประสงค์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ฝึกทักษะปฏิบัติ เช่น การฝึกการประกอบอาหาร การปลูกกล้วย การจัดการเรียนรู้โดยใช้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที โรงเรียนบริหารจัดการสอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้การจัดการเรียนการสอนผ่านดาวเทียม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และกำลังดำเนินการปรับปรุงระบบสัญญาณการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมในระดับชั้นปฐมวัย เพื่อให้ทันภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดห้องเรียนให้เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ และบำรุงรักษาเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม และโทรทัศน์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารสู่ห้องเรียน ครูและนักเรียนทักทายและสนทนาภาษาอังกฤษก่อนเข้าสู่บทเรียน และนักเรียนปฏิบัติตามคำสั่ง ตั้งคำถาม ตอบคำถาม ตามระดับชั้นได้อย่างน่าพอใจ การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการนิเทศภายใน ปรากฏในแผนปฏิบัติงาน จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ภารกิจหน้าที่ และมีปฏิทินการนิเทศชั้นเรียนที่ชัดเจน ครบทุกห้องเรียน นิเทศภายในได้ครบตามปฏิทิน และครบทุกชั้นเรียน พร้อมการบันทึกการนิเทศภายในเป็นหลักฐาน และมีสมุดนิเทศประจำชั้นเรียน แล้วมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน และนำผลการดำเนินงานไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป นโยบายจุดเน้นสพป ข้อ หนึ่ง โรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ข้อ สอง เด็กวัยเรียนทุกคนมีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน ใช้เทคโนโลยี มีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ และภาษาที่สามในชีวิตประจำวัน ข้อ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ คิดเลขได้ และชั้นประถมศึกษาปีที่สองขึ้นไป อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น ไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ข้อ สี่ นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสาม ข้อ ห้า โรงเรียนนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสำคัญ ตามหลักสูตร ข้อ หก โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูทุกคนได้รับการพัฒนา เพื่อปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ข้อ เจ็ด โรงเรียนใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อพัฒนาระบบการบริหารจัดการ ข้อ แปด โรงเรียนมีการใช้ Big Data เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ข้อ เก้า โรงเรียนบริหารจัดการโดยยึดหลักนิติธรรม คุณธรรม การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ ความคุ้มค่า ความโปร่งใส มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และตรวจสอบได้